ลูกค้าซื้อครบ 1,800 บาทได้แก้วฟรีค่ะ เลือกเลยค่ะ เหลือ 2 แบบ
มีสีอะไรมั่งน่ะ
มีแดงกับม่วงค่ะ
เอาลงมาเลือกหน่อย
นี่ค่ะ เหลือ 2 ใบสุดท้าย
อุ้ยเอาสีไหนดีอ่ะ เลือกไม่ถูกเลย แม่ค้าช่วยเลือกหน่อยสีไหนดี น่ารักหมดเลย
ม่วงก็น่ารักดีค่ะคุณพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เพื่อนช่วยเลือกก่อน
เพื่อน
ฮัลโหลเธอ ช่วยเลือกแก้วหน่อยสิ ฉันได้แก้วฟรี เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย ฮะ มันก็มีสีม่วงกับสีแดงเดี๋ยวฉันถ่ายรูปส่งให้ดู แม่ค้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เพื่อนเลือกช่วยก่อน
ค่ะ
1 2 3เห็นยังที่ฉันส่งรูปไปน่ะ
ลูกค้าคิดตังค์เหรอคะเชิญเลยค่ะ
เธอมันสวยทั้งสองเลยฉันม่วงมันมี glitter นะเธอ ดูมันมีฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
ของลูกค้าซื้อครบ 1,800 ได้แก้วฟรี
เนี่ยไม่รู้จะเอาสีไหนดี
แต่ว่ามันเหลือ 2 ใบสุดท้าย พี่คนนี้เขายังเลือกไม่ได้เลยค่ะว่าจะเอาสีไหน
ถ้าพี่เขาเลือกไม่ได้ก็ยกให้เขาไปเลยค่ะ
ยางมัดผมพวกนี้สั่งมานานแล้วเหรอ
ก็ประมาณ2-3 เดือนนี่แหละค่ะ
เหรอ 2-3 เดือนเองเหรอทำไมดูเก่าจัง นี่แถวนี้เก่าหมดเลย สีซีดหมดละ ลูกค้าคนไหนเขาจะมาซื้อ
มันก็ปกตินะคะ มันก็เป็นสีนี้นะคะ ลูกค้า
โอ้ยถ้าสีแบบนี้ปกติ ฉันไม่ซื้อหรอก เหมือนของมือสองเลย อันนี้ฉันเตือนเพราะหวังดีนะ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่
มันดูเก่าจริงๆเหรอคะลูกค้า
ทั้งเก่าทั้งยาน เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันจะช่วย ขายให้ฉันอันละ5 บาท ฉันจะเหมาทั้งแผงเลย
5 บาท
โอ้ย5 บาทก็ดีเท่าไหร่ละ ถ้าเป็นที่ร้านฉันนะ ไม่ขายหรอก เอามาแถมให้ลูกค้าให้หมดเลย
งั้นหนูขายให้พี่หมดนี่เลยค่ะอันละ5 บาท พี่จะเอาหมดเลยใช่ไหมคะ
อย่างนั้นแหละค้าขายมันเป็นเรื่องธรรมดา
อ้าวมะเหมี่ยว
อ้าวชมพู่
เธอมาทำงานที่นี่เหรอ
ใช่เราทำได้4-5 เดือนแล้ว
สมัยเรียนเป็นตั้งดาวโรงเรียนนึกว่าจะเรียนจบสูงๆทำงานดีกว่านี้
พอดีที่บ้านเราไม่ค่อยมีเงินน่ะเราก็เลยเลือกที่จะไม่เรียนต่อ
น่าเห็นใจจังเลยเนาะ
อืม แล้ววันนี้เธอมาซื้ออะไรล่ะ
มาซื้อของให้แม่น่ะพอดีแม่จะจัดงานฉลองจบป.โทของเรา
หรอดีใจด้วยนะ
ถ้าเธอว่างอ่ะเธอก็ไปร่วมงานเราได้นะเราก็ไม่อยากจัดหรอกแต่แม่เราอ่ะอยากประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าลูกสาวอ่ะจบป.โท
แม่เธอก็คงจะดีใจเป็นธรรมดาแหละ
โอ้ยเราก็แค่จบป.โทเองเราบอกแม่แล้วว่าอย่าเวอร์มากสงสารคนที่เขาเรียนไม่จบ
มาเหมียวอยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่ เดี๋ยวตามให้มะเหมียว มีคนมาหา
เอากุญแจรถให้พี่หน่อย พี่จะไปธุระ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอากุญแจให้
มะเหมียว ผู้ชายคนเมื่อกี้นะแฟนเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย หน้าตาน่ากลัวมากเลย เห็นตอนแรกเลยนึกว่าโจร ดีนะเมื่อกี้ไม่มีลูกค้า ถ้าลูกค้าเห็นอีกตกใจวิ่งหนีหมดเลย
ไปกับ
ไปหิวข้าวแล้ว
คราวหลังไม่ต้องมาหาเราที่ร้านแล้วนะมีธุระอะไรก็โทรมาเราอยากอายเพื่อน
ไปทำไม
เพื่อนเราบอกว่าหน้าเธอเหมือนโจรเขากลัวหมดทั้งร้านแล้วเนี่ยคราวหลังไม่ต้องมา
ฮัลโหลมะเหมียวเอากุญแจรถให้หน่อย
เธออยู่ไหน
อยู่ใต้ต้นถนนเนี่ย
เดินมาเอาเดินมาเอาเรายุ่งอยู่
เราไม่กล้าไปหรอกเดี๋ยวเพื่อนเธอกลัว
มะเหมี่ยวแฟนเธอหรือเปล่าหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะเออแค่นี้แหละเธอเดี๋ยวเราเอาไปให้
หน้าตาก็น่ากลัวยังไปยืนแล้วรับล่อๆเหมือนโจรอีกโอ๊ยตกใจหมด
เอานี่มายืนอะไรลับๆล่อๆอยู่นี่
ก็เธออายคนเธอไม่อยากให้ไปที่ร้าน
แบบนี้แหละยิ่งอายคนคราวหลังไม่ต้องมาอีกเลยนะ
โอ้ my god อุ๊ยวิซีฉันหล่น นี่เหรอ โรงเรียนที่ฉันต้องมาสอน โอ๊ย ฉันรับไม่ได้
เฮ้ยนั่นไงครูใหม่ย้ายมาจากกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครูมิทีนะครับ
ฉันครูพลล่าค่ะ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ นั่งรถมาตั้งไกล หน้าฉันมันเยอะหมดเลยเนี่ย
ล้างตรงนี้ได้เลยครับ
ไม่มีอ่างล้างหน้าเหรอคะ
ไม่มีหรอกค่ะครูเอ
โอ๊ย ตายตายตาย ฉันจะมาล้างหน้าที่ก๊อกน้ำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ครูเอ๋ครับใส่อะไรดังหน้าครับ
สบู่วิซีของ Royal Beauty ค่ะ
โอ้ใส่ดีไหมครับปกติผมใส่แต่น้ำเปล่าล้างหน้านะ
วายตาย ใช้น้ำเปล่าล้างหน้า มีหน้าล่ะ หน้าถึงแบบ สบู่ตัวนี้ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำ คนที่มีปัญหาผิวมันรูขุมขนกว้างเขาก็ช่วยได้นะครูมิทีนควรรีบใช้เลยนะคะ
งั้นผมเอาไปลองได้ไหมครับ
เอาไปเลยค่ะ ฉันพกมาหลายก้อน
ครูเอ๋ครับเที่ยงนี้มากินข้าวด้วยกันไหมครับ
ที่นี่มีร้านอาหารไหมคะ
ร้านอาหารต้องเข้าไปในเมียงหลายโล
ฮะ แล้วจะกินอะไร
เดี๋ยวครูมาล่าโซฝีมือตำมะละกอให้กินนะครับ
ตำมะละกอ นอกจากส้มตำเราไม่มีเมนูอื่นเลยเหรอคะ
ส้มตำนี่เด็ดสุดแล้วครูเอ๋
แซ่บๆนัวๆกินเลยค่ะครูเอไม่ต้องเกรงใจ
ฉันอยากกลับกรุงเทพ
ครูเอ๋ครับครูเอ๋
ว่าไงคะครูมิทีน
นี่ครับขนมเค้กที่ครูเออยากกิน
อุ๊ย อย่าบอกนะ นี่คุณเข้าไปซื้อในเมืองเลยเหรอ
ขับรถเป็นชั่วโมงนะ กว่าจะมาถึง
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ดูหน้าครูมิทีนใสขึ้นนะคะ
ผมใช้สบู่วิซีรอยัลบิวตี้ที่ครูเอให้นั่นนะครับ
อ๋อ เขามีเซรั่มด้วย นี่ทาหลังล้างหน้าเช้าเย็นได้เลยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส ลดจุดด่างดำด้วยนะ ยิ่งใช้คู่กับสบู่ ผิวก็ยิ่งใส
ต่อไปผมจะใช้รอยัลบิวตี้ทุกวันเลยครับ
คิดตังค่ะ
อ๋อค่ะ60 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ ทอน40 บาทค่ะ
เอ้า40 บาทได้ยังไงอ่ะ
ซื้อ60ก็ทอน40ก็ถูกแล้วเนี่ยค่ะ
ฉันจ่ายแบงค์พัน
ลูกค้าจ่ายแบงค์ร้อยนะคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันเองกับมือนะ
หืม
แม่ค้าจะโกงฉันเหรอ
เดี๋ยวขอเปิดกล้องดูสักครู่นะคะเพราะว่าพี่มั่นใจว่ามันเป็นแบงค์ร้อยค่ะ
เปิดกล้องเมื่อไหร่จะได้ ฉันขึ้นรถโดยสารมานะ บ้านฉันอยู่ตั้งไกล
แป๊บเดียวค่ะลูกค้า
ถ้าฉันไม่ทันรถเธอจะไปส่งฉันไหมเนี่ย ที่เหลือก็เป็นตังค์จ่ายค่ารถด้วยนะเนี่ย
ลูกค้าจ่ายใบพันแน่นะคะ
แน่สิ
งั้นพี่คงตาลายไปเอง
ก็นั่นแหละก็เห็นก้มเล่นแต่โทรศัพท์จะไม่ตาลายได้ยังไง
ป้าพร
มีอะไรมะเมียว
มานี่หน่อย
มีอะไรมะเมียว
เอ้าหาที่ขึ้นให้หน่อย หาที่ขึ้นให้มันได้นะ โอ้ยปวดขาป้าพรมาเรียงอันนี้ขึ้นให้หน่อยเนี่ย
ไหนไหนเรียงทิทเมนต์นี่เหรอ
ใช่เรียงให้มันสวยให้เป็นระเบียบด้วยนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
มะเหมี่ยวพวกสินค้าตัวทดลองมันเปื้อนไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกหน่อยนะ
ค่ะเจ๊ ป้าพรอยู่ไหนแล้วป้าพร
มีอะไรมะเมียว
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวทดลองหน่อยมันเปื้อน
อย่าแป๊บนึงนะถูพื้นให้เสร็จก่อน
ตอนนี้เช็ดให้สะอาดด้วย
มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
อ๋อ งานที่เจ๊สั่งเรียบร้อยหมดไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะเจ๊
เยี่ยมมากงั้นวันนี้อยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวเจ๊เลี้ยง
จริงเหรอคะเจ๊เอาเมซอนแก้วหนึ่งนะคะ
ได้สั่งเลยเดี๋ยวเจ๊จ่าย ท็อปเราเลิกกันเถอะเราเบื่อ
นิวอย่าทิ้งผมไปผมขาดคุณไม่ได้
ปล่อยฉันนะ
นิวอย่าทิ้งผมไป
ปล่อย ไม่
นิวผมขาดคุณไม่ได้ นิวคุณทิ้งผมไปทำไมนิวทิ้งผมไปแล้วพี่ผมมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้วพี่
ท็อปเป็นไร ท็อปอย่า ท็อปอย่าเด็ดขาดท็อปอย่าท็อปตื่นมากินข้าวได้แล้วท็อป ท็อปท็อปท็อปหายไปไหนอย่าบอกนะ ไม่ท็อปทิ้งพี่ไปทำไมพี่จะแก้แค้นให้นายเอง
ท็อปอะไรของเธอเนี่ยเลิกกันไปแล้วก็ยังจะทักมาอยู่นั่นแหละแบมพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
โอเคค่ะ
นี่เหรอผู้หญิงใจดำมานี่เลยนะผู้หญิงใจดำ
คุณเป็นใครปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
แบม เอ้าแบมแบมหายไปไหนอะ
โอ๊ย นายเป็นใครจับฉันมาทำไม
อย่ามาเสียแซงผู้หญิงใจดำ
นายพูดเรื่องอะไรฉันจะกลับบ้าน ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> ไม่มีทางหนีได้หรอกแถวนี้สัตว์ป่าเยอะระวังถูกจับกินนะ <laughs> ฉันจะออกไปทำงานอย่าคิดหนีเด็ดขาด
เดี๋ยวแล้วฉันจะกินอะไรฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
อ่ะต่อซับถ้าหิวก็สั่งไลน์แมน
ออเดอร์ LINE MAN มาส่งครับ
คุณคะคุณพาฉันหนีหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
นะฉันขอร้องต้องการเงินเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจ่ายให้
มีปัญหาค่อยๆคุยกันนะครับผมไปก่อนนะครับ
คุณอย่าเพิ่งไปสิ
รีบกินเลยจะได้ไปทำงาน ทำไมไม่กินฮะ
ตอนแรกว่าจะกินแต่พอเห็นหน้านายแล้วกินไม่ลง
ไม่กินก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวผมกินเอง นั่งเมออยู่นั่นล่ะ อร่อยนี่สั่งไลน์แมนมาเหรอ
ฉันสั่งใหม่ก็ได้
วันนี้คุณต้องแบกไม้มาทำฟืน
แบกไหมจะบ้าเหรอฉันทำไม่ได้หรอก
ไม่ได้ก็ต้องทำแค่นี้มันยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอทำกับน้องสัน
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
LINE MAN มาส่งครับ
ท็อป
พี่มิทิน
เฮ้ย น้องพี่จริงๆด้วยท็อปหายไปไหนมานึกว่าคิดสั้นไปแล้ว
ผมอยากหลบไปพักใจคนเดียวพี่ขอโทษนะพี่ที่ผมไม่ได้บอกพี่
โอ๊ยปล่อยนะฉันเจ็บ
ขอโทษน้องชายฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมฉันต้องขอโทษฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หน้าด้าน ฉันบอกให้ขอโทษเดี๋ยวนี้
พี่มิทินทำไมต้องให้ผู้หญิงคนนี้ขอโทษผมด้วย
ก็ผู้หญิงคนนี้ทำให้น้องพี่เสียใจมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลย
ว่าไงนะ
เห็นไหมฉันบอกนายแล้วจับมาผิดคนไอ้ซื่อบื้อ
เป็นไปได้ไงเนี่ย
พี่ไม่ต้องแก้แค้นแทนผมแล้วนะพี่ตอนนี้ผมทำใจได้แล้วพี่
นั่นอาหารของฉันใช่ไหมเอามาเหอะฉันหิวแล้ว
อ๋อนี่ครับ LINE MAN ถูกสุดทุกวันแกนเซลหิวเมื่อไหร่ก็สั่งได้เลยนะครับ
พี่คะหยิบแชมพูตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ115 บาท
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่คะหยิบครีมนวดให้หรือเปล่าเนี่ยสระไปทำไมไม่เป็นฟอง
ไหนคะ อุ๊ยจริงด้วยหยิบผิดจริงด้วย
งั้นขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกค้าแกะใช้แล้ว
ก็พี่เป็นคนหยิบให้หนูผิดเองนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้าซื้อแชมพูเพิ่มไหมคะเพราะว่ามันต้องใช้แชมพูครีมนวดคู่กันอยู่แล้ว
เป็นความผิดคุณทำไมฉันซื้อเพิ่มเปลี่ยนขวดใหม่ให้ฉันแม่ก็คืนเงินฉันมา
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะแชมพู
ก็แค่นี้
ใช้แค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ป้าพร
เอาชมพู่
ป้าพรมาทำอะไรเหรอ
เอาก็มาทำงานไงเจ๊จ้างมาทำงาน
มาทำหลายวันแล้วเหรอ
อ๋อได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ ไหนพี่นิวบอกว่ายังไม่รับพนักงานไง
อ้าวนั่นชมพู่เหรอคะพี่พร
ใช่ค่ะชมพู่แวะมาทักทาย
เอ้าพี่วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อไม่ได้ทำแล้วค่ะ
หยุดเหรอคะ
อ๋อไม่ได้ทำที่นี่แล้วค่ะ
เอ้าพี่ออกแล้วเหรอได้งานใหม่เหรอคะ
ยังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
จะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะคะแม่ไม่สบายนอนโรงพยาบาลมา2 อาทิตย์แล้ว
ชมพู่
พี่นิวสวัสดีค่ะ
พอดีว่าช่วงนี้งานที่ร้านยุ่งอ่ะอยากกลับมาทำไหม
กลับมาทำได้เหรอคะ
อืมได้ งั้นพรุ่งนี้มาทำงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่นิวหนูจะปรับปรุงตัวแล้วจะตั้งใจทำงานค่ะ